อืม
บริวารหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ย บางทีมันมีคำว่าการให้ทานเสียสละ การอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์นะ
อืม
เพราะว่าพอเราไปคลุกคลีกับคนมากๆคนบางคนเขาก็ยังมีกิเลสมีอะไรของเขาอยู่
อ่า
ยิ่งการค้าการขายหวังกำไรขาดทุนใครค้าขายเขาก็อยากได้กำไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ใช่ไหมการค้าขายอย่าง
อืม
เป็นธรรมอะไรเนี้ยบางทีมันมันเป็นเรื่องของธุรกิจกลายเป็น
อ่าใช่
สิ่งที่ขวางเข้าไปอีกบางทีเราต้องการทำให้ได้กำไรเยอะๆเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องของกิเลสหรือเปล่าความโลภหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม มันก็แฝงเข้ามาตรงนั้นแหละ
อ่าฮะเยอะ แล้วยิ่ง อ่าไอเรื่องความเชื่อต่างๆที่มันลุมเล้าเข้ามาอะไรเงี้ย
อ่า
บางทีมันขัด กับสิ่งที่เรายึดถืออะไรเงี้ยอย่างผมอย่างเรื่องบางเรื่องเนี้ยอย่างเรื่อง อ่าการเคารพ คือหลักธรรมก็คือหลักธรรมเนาะ
ใช่
หลักธรรมก็คือหลักธรรมอะไรเงี้ยบางทีคำสอน
อืม
ผมก็ฟังนะ
อืม
แล้วก็นำมาปฏิบัติ
ใช่
มากกว่าอะไรเงี้ยบางทีคนบางคนเขา
ใช่
มีการเคารพ เทวรูปอะไรอย่างเงี้ยมัน มันทำให้แบบ
อืม
บางทีมันก็สับสนนะผมเคยสับสนไปพักหนึ่ง
สับสนแหละ มันยาก
นะฮะ
เรื่องของคนเรา เพราะฉะนั้นธรรมของพระเจ้าได้ตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าจึงบอกว่ายากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้
อือฮึ
ต่างคนต่างศึกษามาก็เข้าไปทางไหนเข้าช่องไหนก็ไปช่องนั้น
อือฮึ
ก็เลยหลงไปทางมีทางหลงก็มีทางถูกก็มี
อ่า นะฮะ
ทำให้คนสับสนไปก็เพราะเรื่องต่างๆ
โอ้ตอนเรื่องหลงเนี่ยเยอะเพราะว่าความเชื่อ แล้ว แล้วพอเราฟัง ความคิดเห็นของคนหลายๆคนเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม
บางครั้งมันทำให้เรา โอนเอ็นอ่อนไหวไปตามความเชื่อหลายๆอย่าง จนกระทั่งบางทีมันต้องกลับเข้ามา
อืม
หาความจริงให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ถ้าผู้มีปัญญา
สุดท้ายก็ อือฮึ
มีโอกาสได้เข้ามาถึงนี่ก็ยังชั่ว ถ้าผู้ไม่มีโอกาสก็เอาเขาพาทำนั่นก็เชื่อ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 ไปเลย
อือฮึ
ผู้จะใคร่ควรพิจารณาหาเหตุถูกต้องถูกใจยาก
แล้วไปเจอวิปัสสนูอ่ะหลวงพ่อ
แล้ว อืมถูกแล้ว
หลวงปู่จ๋าต้นนั้นมันไม่กลวงนะคะท่าน
เออ
เพราะว่าเวลาฝนตกแล้วมันฉีกออกไงฮะ
เออ
แต่มันไม่กลวงข้างใน
เออ
ค่ะ เอาได้ไหมคะ
ถ้าถ้าฉีกออก
ก่อนแล้วแต่พวกตัดพวก